สวัสดีครับทุกคนครับ ผมเฮียแม็กเล้งแซบแห่งเกาะช้างนะครับ วันนี้จะมารีวิวลำโพงนะครับ เป็นลำโพง Marshall รุ่นที่ขายดีที่สุดตลอดกาลนะครับ Marshall kilburn 2 ครับ กับรุ่นที่ขนาดใกล้เคียงกันมากนะครับ Marshall Acton 2 ครับ ตัวนี้มีแบตนะครับ ตัวนี้ต้องเสียบปลั๊ก Acton 2 60 วัตต์ kilburn 2 36 วัตต์ ผมอยู่ในกลุ่มไหนๆนะครับ ก็มีแต่คนอยากรู้ว่า 2 ตัวเนี้ยถ้าเปิดเสียงเทียบกันเนี่ย เสียงของแต่ละตัวจะเป็นยังไงนะครับ
ครับเรามาชมความหล่อกันชัดๆอีกสักครั้งนะครับ เนื่องจากทั้งคู่มีความหล่อเฉพาะตัวมากๆครับ นี่คือรุ่น kilburn 2 นี่คือ Acton 2 นะครับ Acton 2 ด้านหน้านะครับจะเป็นผ้านะครับ แล้วโลโก้นะครับจะเป็นคล้ายๆอลูมิเนียมนะฮะซึ่งผมไม่แน่ใจว่า เป็นอลูมิเนียมหรือเปล่านะครับ ออกแนวสีส้มๆนะฮะ ส่วน kilburn 2 จะออกเป็นโลโก้พลาสติกสีขาวนะครับ หนังผมไม่เปลี่ยนมานะครับ ของเดิมเป็นสีดำผมไม่เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลมานะครับ ก็ต้องบอกว่าหล่อแบบกินกันไม่ลงเลยนะครับ ทั้งคู่นะครับมีปุ่มเปิดนะฮะ และปุ่มปรับเสียงนะครับอยู่ด้านบนนะครับ เป็นลูกบิดเก๋ๆเลย ส่วนด้านหลังของทั้งคู่นะครับ นี่คือ Acton 2 นะครับ ก็จะต้องเสียบปลั๊กตลอดเวลานะถ้าจะใช้งานนะครับ ความหล่อคือหล่อมากและขนาดใกล้เคียงกันมากครับ ถึงขนาดที่ว่า Acton 2 เนี่ยสามารถใส่กล่องไม้ของ kilburn 2 ได้เลยนะครับ นี่คือกล่องของ kilburn 2 นะครับ ใส่ด้วยกันได้ครับ
ทีนี้เรามาลองฟังเสียงกันนะครับ Acton 2 กำลังขับเยอะฝ่านะครับ ผมจึงเปิดเสียงแค่ 60% นะครับ ส่วน kilburn 2 ให้เสียง 80% นะครับ ปรับเบสกับแหลมที่ 70% ทั้ง 2 ตัวนะฮะ เรามาลองฟังเสียงกันครับว่าจะเป็นยังไงครับ ไปกันเลยครับ
เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้ง เหมือนเห็นสายรุ้งขึ้นกลางแจ้งเหมือนลมหนาวเดือนเมษา เหมือนหัวใจอ่อนล้ากับแข็งแกร่ง เหมือนคนกำลังมีรัก เหมือน ทางพบคนรู้จัก เหมือนเจอของสำคัญที่หล่นหาย เหมือนร้ายนั้นกลายเป็นดีมากเหมือน ที่ฉันนั้นได มาพบกับเธอ
เป็นยังไงบ้างครับทุกคนครับเมื่อฟังการเทียบเสียงจบไปแล้วนะครับ สำหรับผมนะฮะก็ต้องยอมรับครับว่าสายปลั๊กอย่าง Acton 2 นะครับชนะสายแบตอย่าง kilburn 2 ค่อนข้างชัดเจนนะครับและทุกย่านเสียงนะครับโดยเฉพาะความคมชัดของเสียงนั้น ชัดเจนมากๆนะครับว่าสายปลั๊กเอาชนะอย่างขาดลอยนะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็แล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนครับถ้าพกพาออกไปแคมปิ้งออกไปข้างนอกบ่อยๆนะครับ ผมว่ายังไงก็ต้องเลือก kilburn 2 ครับแต่ว่าถ้าไม่ค่อยได้ยกออกไปไหนนะครับแต่งบ้านสวยๆเอาไว้ในห้องนอนนะเบสกระหึ่มกระหึ่มเบสลอยๆครับยังไงก็ต้อง Acton 2 ครับ ส่วนราคานะครับอ้างอิงจากตลาดมือ 2 ตอนนี้นะครับ kilburn 2 หายากมากๆนะครับราคาก็ยังไม่ลงเลยนะครับตอนนี้ kilburn 2 นะครับราคาตลาดอยู่ที่ราคา 10,000 ถึง 15,000 บาทครับแล้วแต่สีแล้วแต่ประกันครับ ส่วน Acton 2 นะครับ ทุกสีจะเรทเดียวกันหมดนะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 8,500 ถึง 10,000 บาทครับ รักใครชอบใครก็จัดตามกำลังทรัพย์ของตัวเองนะครับ ส่วนใครฟังว่าตัวไหนเพราะกว่าใครนะครับ ไม่มีใครผิด ไม่มีใครถูกนะครับ แล้วแต่หูแล้วแต่สไตล์การฟังของแต่ละคนนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมก็คงต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย กดติดตามจะเป็นพระคุณอย่างยิ่ง แล้วคลิปหน้า ผมจะพาไปฟังตัวไหนอีกนะครับ รบกวนกดติดตามไว้ได้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ